เอากัดแล้วครับท่าน โอ้โดนครับ โดนครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาช่อนครับไซส์ป๊อกครับ อ้าวโดนครับ โดน ก็สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ ก็วันนี้ครับ วันนี้พอดีเอารถมาล้างครับผมก็มาเจอหมายครับ ก็หมายอยู่ ข้างที่ล้างรถครับ เป็นหมายตีปลาช่อนครับ ก็วันนี้เอาคันเหยื่อปลอมครับ ติดรถมาด้วยครับ ครับผมก็วันนี้ครับ พอดีคันตีเหยื่อปลอมครับ ยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ เดินไปดูหมายครับ พอดีขี่รถแวะเข้ามาแล้วเห็นหมายสวยๆครับ วันนี้จะใช้เหยื่อตกปลาครับ กบยางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายครับ ครับผมก็เหยื่อวันนี้ครับ ก็ใช้กบยางครับ เป็นกบยางแอร์ไลน์ครับ เดี๋ยว เราไปดูหมายครับว่า จะพอ ตีได้หรือเปล่านะครับ พอดีขี่รถผ่านนะครับ ก็เห็นสวยเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหมายครับ วันนี้มาล้างรถครับ เป็นหมายข้างที่ ล้างรถนะครับ ก็หมายสวยเลยครับ พอดี ขี่รถผ่านครับ พอดีมองเห็นครับ เดี๋ยวเราลองเทสดูครับ หมายสวยมากเลยครับ ก่อนหน้านู้นที่ผมมาตรงนี้น้ำยังไม่เยอะนะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนหน้านู้นน้ำมันแห้งครับ น้ำแห้งนะครับ ก็ตรงนี้ผมขี่รถผ่านมาประมาณ น่าจะ2 เดือนที่แล้วครับ ฝนตอนนั้นฝนยังไม่ตกครับ ก็มาลองดูครับใช้กบยางของ แอร์ไลน์ครับ ก็ตอนนี้ครับเป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็พอดีเอารถมาล้างครับแล้ว หรือว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ ลองดูครับ เอากัดแล้วครับ โอ้โดนครับ โดนครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาช่อนครับไซส์ป๊อกครับ สวยงามเลยครับ ก็ เป็นปลาช่อนไซส์ป๊อกครับผมก็ น่าจะเอาไปต้ม ตอนเย็นได้อยู่ครับเดี๋ยวลองตีอีกมันจะมี อีกแต้มหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยวกินกาแฟ ครับผม ได้ตัวหนึ่งครับ
เจ๋วเลย
<laughs> ก็มีน้ามา ทักทายครับ มีน้าเขารถเขาไม่ติดครับ ช่างมาดูครับ อ้าวโดนครับ โดน ก็พอดีมาล้างรถครับ ปลาช่อนไซส์ป๊อกครับได้2แต้มนะครับ นี่ครับ ลงไปแล้ว มีน้ามาทักทายครับ เป็นหมาย ข้างที่ล้างรถครับ เป็นหมายสวยๆเลยครับ น่าจะมีตัวครับ อุ้ยโอ้ไล่มาถึงนี่เลย โอ้กัดไม่โดนครับ
กัดไหม
<laughs> ไม่ติดครับท่านผู้ชมครับ กัดครับผม
กัดไหม
<laughs> มีน้ามานั่งให้กำลังใจครับ <laughs> ที่ไล่มาถึงฝั่งเลยครับ น่าจะผมเกี่ยวปลายเบ็ดลงไปลึกไปหน่อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกรอบครับ เมื่อกี้ครับกัดอยู่ใกล้ๆฝั่งเลยครับ น่าจะเป็นไซส์ป๊อกครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ปลาช่อน2แต้มครับ ก็พอดีทำกับข้าวตอนเย็นครับ ครับผมกลับบ้านกันครับ ครับผมก็ วันนี้ครับวันนี้จะมาต้มปลาช่อนครับ ก็พอดีเมื่อเช้าครับแวะไปล้างรถครับ ก็ ถือเบ็ดตีเหยื่อปลอมไปด้วยครับ ก็พอดีจอดตี เป็น หนองครับหนองข้างที่ล้างรถครับก็ได้ปลาช่อนครับไซส์ป๊อกครับ2ตัวครับก็เลยจะมาต้มกินตอนเย็นครับ ก็เตรียมเครื่องที่เรียบร้อยครับวันนี้ จะต้มปลาช่อนกับ ตำถั่วครับ ครับผมก็เตรียม น้ำต้มเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเราเอาปลาลงครับ ก็วันนี้ ได้ปลาช่อน2ตัวครับเป็นปลาช่อนไซส์เล็กครับ เราเลยมาทำกับข้าวกินกันครับ ปิดฝาหม้อครับ เราปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาปลาลงครับ ปิดฝาหม้อไว้ ประมาณสักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยเอาผักลงครับผม เห็ดฟางครับ ครับผมก็ต้มปลาช่อนของเราครับเสร็จเรียบร้อยครับเป็นต้มยำนะครับก็ใส่เห็ดฟางครับ น่าทานไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็มากินข้าวเย็นด้วยกันครับ กับข้าวเย็นของเราวันนี้ครับ เอามากินข้าวด้วยกันครับ ก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ